ผมเหลืองสปูนนะครับอ้าว
อ้าวก็มาดิครับโหล
เดี๋ยวโถศึกสายเลือดเหรอ first person นะ
first person ด้วยเหรอ
เออเอาไงอ่ะ
ได้หมด
เอา first person แล้วกันนะ เอายังอ่ะ
เดี๋ยวดิ ไปก่อนเลยต่อให้ไปก่อนเลย
เอาเลย อ่ะได้ดิ เอ้ยไอ้เหี้ยโกงไอ้ เหี้ยโกงเหี้ยเลย เอ้ยเข้าวงเว้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวง เอ้ยดิฟดิฟดิฟ เออ
ช้าหน้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตาเอกชาร์จโกงโกงเออเอ้ยไอ้เหี้ยกูเกือบออกนอกแกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะเดี๋ยว
เออเออเออ ไอ้เหี้ยมันฟรีทิ้งหมดเลยว่ะ
ฟรีทิ้งไว้อะไรตูดแม่งโยนชิบหายเลยสัส
เออ
เอสไอ้สายยังฟรีทิ้งอยู่ไอ้เหี้ยสี่ยังฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 อย่าอย่าอย่าลูกอย่าอย่าอย่าเออเกือบเกือบ
ขับยากจัดอะ
เฮ้ยทำไมตาเอกมันไปนิ่มจังวะ
มันฟรีทิ้งแล้วก็ปล่อยมันฟรีอะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยเลยโดนไล่ตาเอกหลอก ตาเอกไม่ไปนิ่มเลยไอ้เหี้ย คือพอขับหน้าแล้วมันแบบว่ามันฟรีทิ้งแล้วมันสะบัดหัวเข้าไปเลยอะ
You have arrived at your destination.
มันสะบัดหัวเข้าเขาสะบัดหัวแบบออกโค้งอะตาเอกไอ้เหี้ย คือ มาถึงก็พี่โกงกูก่อนแล้วไอ้เหี้ยเอาใหม่เปล่า
อ้าวได้หมดอ่ะพี่น้อง
เอามาดิขึ้นเขามาดิ
จะเปลี่ยนคันก็ได้นะให้สิทธิ์เลือก
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เอาไปดิไปดิให้ไปก่อนเลยโดนแซงแพ้นะ
เอ้ยไอ้เหี้ยโกง ไม่กะให้แก้ตัวเลยเหรอ
เอ้ยมันมีวางเงินให้คนอื่นด้วยเหรอเนี่ย
วางเงินเลยวะ
ขวางหน้าเลยเมื่อกี้เนี้ยหนึ่งคัน โอ้เดี๋ยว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  นะห้าวซะด้วยไอสัตว์ไม่ได้เล่นเดือนหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพลง อุ้ยอุ้ยพอมันฟรีทิ้งปุ๊บมันไม่เอาเหี้ยอะไรเลยไม่โค้งเคิร์กูไม่เอาแล้วอะ ขับยังไงก็ได้ไม่ให้มันฟรี เออเออเออโอ้ยเกือบตกเขากู
ห้องตายเกียร์ห้างฟรีอยู่เลย
อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมือโดนที่ฝ่ายแล้ว อ๋อเรายังมีกระจกมองหลังอยู่ เอาว่ะเอาว่ะกำ
เอาว่า
เอาว่ะกำเนิดเจ้าแห่งคามิวว่ะ เออกำเนิดเจ้าแห่งคามิวว่ะ
เย้เลย
ดาวดิว Downhill เปล่าแก้มือเปล่า
ฟรีคุยเลยสัตว์ ได้นะได้นะ
เอามาดิมาดิ
อ้าวมาเลยครับเหรอ
โหล
มากดชูนิ้วกลางแบบ GTA ได้ป่ะ
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย เอายังอ่ะ
เอาไปดิไปก่อนเลย
เอาได้ดิ บอเทคเปิดปุ๊บแม่งฟรีพืชไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมตูดเมื่อกี้มันสะบัด ดีนะไม่โค้งเมื่อกี้กูเชนเข้าเกียร์สองไอ้เฟนเอ้ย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 แหกแหกไอ้เหี้ยแหก เอ้ย อะไรอะอะไรอะครับอะไรอะครับ
นักเลงว่ะเอ้ยเฮลโล
เออทำไมอะเออผมอยู่เลนของผมดีๆครับ
โอ้โห
คุณขับรถยังไงของคุณ แน่จะทีมจะทีมจะทีมอ้าเกือบเกือบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไปแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย อะไรนี่คือเกือบเกือบเกือบ ไม่กล้าเบรกกันเลยนะคุณนะ
ระวังหน้าดูเลยนะ
<laughs> เอ้ย
เรียบร้อย
ยัง เอามาดิเอามาดิ
You have arrived at your destination.
อะไรโดนซูบารุบังทางเหรอตาเอก
ไม่ได้โดนบัง โอ้ยฟรีเยอะเกิน
ผมน่าจะต้องถามตาเอกเปลี่ยนรถหรือเปล่าให้โอกาส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตอนนี้ตาเอกฝีมือยังไม่เข้าที่เราต้องรีบฉีกไว้ก่อน
เลือกมาเลยดีกว่าทำไม
เอาให้ตาเอกเลือกดีกว่าเอาขับหน้าขับหลังขับสี่
โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวนะเลือกก่อนคันไหนตะหมีไม่มีนะ
เอ้ยเอาคันที่ผมมีได้ดิ ไอ้เหี้ยเอาคันที่กูไม่มีกูแข่งไงอะไอ้เหี้ยกูเดินเหรอ
เอาแล้ว
จะให้กูทดงเหรอไม่ได้นะเฮ้ย
เอาอีโวมันก็ได้ไป
ถ้าตาเอกเอาอีโว งั้นผมจะเอา คันนี้